รู้สึกผิดเกิดจากเราเคยทำอะไรผิดนะทำให้พ่อผิดหวังทำให้แม่ผิดหวังนะคล้ายๆกับว่าเราทำให้คนที่เราไว้ใจหรือรักผิดหวังนะก็ส่วนใหญ่ก็ชอบมาจากปมวัยเด็กแต่อาจจะเป็นปมที่มันขึ้นมาอีกก็ได้นะรู้สึกผิดจะทำให้คนเราไม่กล้าทำอะไรบางอย่างแล้วส่วนใหญ่ก็มักจะทำให้เราอ่ะเหมือนผัดวันอ่ะไม่ทำเรื่องนั้นไม่ทำเรื่องเดิมอะไรแบบเนี้ยถ้าเราเคยรู้สึกผิดกับการมีแฟนเราก็จะไม่กล้ามีแฟนอีกเลยถ้าเราเคยรู้สึกผิดกับการสอบแล้วได้คะแนนน้อยเราก็จะไม่ไปสอบอีกเลยแต่บางครั้งการรู้สึกผิดมันก็ไม่ได้แย่นะการรู้สึกผิดบางทีไปรู้สึกผิดกับเรื่องไม่ดีรู้สึกผิดที่ไปขโมยเงินเราก็จะไม่ขโมยอีกเลยแต่ปัญหาก็คือว่าเวลาเรารู้สึกผิดเราจะบันทึกในจิตใต้สำนึกบันทึกในจิตใต้สำนึกและสมมติว่าเราเคยทำอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องรู้สึกผิดพอเราเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะไม่ทำสิ่งนั้นแล้วสมมุตินะเรารู้สึกผิดบ่อยๆทำไอ้นี่ก็รู้สึกผิดปัญหาของรู้สึกผิดคือมันจะไปเพิ่มเรื่องรู้สึกผิดมากขึ้นเรื่อยๆและบุคลิกที่ตอนหลังอ่ะที่เราโตขึ้นมาเราจะกลายเป็นเหมือนพวก perfectionist พวก perfectionist ทุกคนมีความรู้สึกผิดในใจรู้สึกผิดคือสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีนะชอบตัดสินเราจะตัดสินนู่นเราจะตัดสินนี่ว่าดีไม่ดีเราจะไม่ทำนะคนพวกนี้ก็มีความเป็น robot มีความเป็นแบบ perfectionist สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลามีใครมาทำเรื่องเหล่านี้ต่อหน้าเราเรื่องที่เราเคยรู้สึกผิดเราจะโกรธเขาเพราะว่าเขาจะไปกระตุ้นภาพความทรงจำในอดีตของเราว่าเราก็เคยทำและเราก็เก็บไว้ยังไม่ให้อภัยตัวเองคนรู้สึกผิดคือคนที่เคยทำผิดในอดีตและไม่เคยกลับไปทบทวนหรือให้อภัยตัวเองและเราก็ล็อกตายตัวตนเราในอดีตตรงนั้นเหมือนกับจับขังคุกลืมอ่ะแล้วทุกครั้งที่ใครมาทำคล้ายกันจิตมันก็จะไปสแกนภาพในอดีตและเราจะรู้สึกกลัวหงุดหงิดหรืออะไรก็ตามแล้วบางทีก็ทำให้เราปฏิเสธคนคนนั้นที่เข้ามาในชีวิตสมมติว่าเรารู้สึกผิดกับลูกค้าบางคนคราวนี้เราก็จะไม่กล้ารับลูกค้าที่เป็นแบบนั้นถ้าเรารู้สึกผิดกับคนรักที่เราเคยทำร้ายเขาเราก็จะไม่กล้าทำอีกนะและหลายครั้งเรารู้สึกผิดที่เราเคยทำร้ายคนรักหรือทำให้คนรักออกไปเพราะนั้นพอเราเจอคนรักใหม่เรามีครอบครัวแล้วแล้วเราก็รู้สึกผิดเราก็ไปหามือที่3แล้วไอ้มือที่3น่ะเหมือนคนรักเก่าที่เราเคยทำร้ายและสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะไม่กล้าเอาคนนี้ออกไปก็กลายเป็นว่าเป็นรักสามเศร้าทั้งที่ดูแลเขาก็ไม่ได้ก็รู้สึกผิดคนรู้สึกผิดเนี่ยจะชอบแบบสัญญาว่าจะไม่ทำแล้วอยู่ดีๆก็กลับไปทำสัญญาว่าจะไม่ทำเดี๋ยวดีๆก็กลับไปทำเพราะฉะนั้นรู้สึกผิดเนี่ยจะก่อปัญหามากกว่าเรื่องอันแรกเลยนะคือบางทีก็จะทำให้เราป่วยเป็นโรคแปลกๆนะพวกโรคเรื้อรังอะไรต่างๆเพราะว่าเวลาเรารู้สึกผิดในจิตใต้สำนึกอ่ะเหมือนเราจะเก็บอารมณ์ไว้ในใจนะพวกคนที่เป็น มะเร็งนะเป็นคนที่ พวกโรค SLE หรืออะไรก็ตามมักจะมีอารมณ์รู้สึกผิดฝังไว้ในจิตใต้สำนึกอารมณ์เศร้าอารมณ์รู้สึกผิดมันจะเป็นอารมณ์ที่ฝังไว้ข้างในถ้าเป็นกราฟแกนก็คือนะไอ้นี้คือออกข้างนอกไอ้นี้ เก็บข้างในไอ้นี้รุนแรงตอบโต้ด้วยความรุนแรงไอ้นี้ตอบโต้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรลดพลังงานลงไอ้นี้คือเพิ่มนะไอ้นี่คือเศร้าไอ้นี่คือรู้สึกผิดนะรู้สึกผิดก็คือเป็น energy ที่ทำให้เราลดพลังงานตัวเองลงและเก็บไว้ข้างในและไม่ระบายออกแล้วนั่นแหละคือทำให้เราเหมือนป่วยเป็นโรคนะหรือเราไม่ไปทำอะไรบางอย่างเราจึงเห็นคนที่รู้สึกผิดจึงเหมือนดองงานไว้ ไม่ทำมีอะไรเห็นแล้วว่าต้องทำไม่ทำบางครั้งก็ทำในช่วงสุดท้ายของเวลาหรืออะไรก็ตามนะแล้วบางคนนะพอเรารู้สึกผิดเนี่ยเราจะสูญเสียความมั่นใจด้วยเพราะว่าความมั่นใจของเราเกิดจากการที่เราเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่เราทำมันดีมันถูกต้องแต่ความรู้สึกผิดคือเวลาเราไปและบางอย่างที่เราจำเป็นจะต้องไปทำเรื่องราวต่างๆที่คล้ายกับที่เราเคยทำผิดอารมณ์รู้สึกผิดมันกระตุ้นมาปุ๊บเราจะไม่กล้าทำอย่างเช่นเรารู้สึกผิดที่เราออกมาพูดแล้วทำให้ทีมแพ้หรือออกมาทำอะไรบางอย่างแล้วแพ้ทุกครั้งที่เราต้องไปทำหน้าที่เดิมในสมัยก่อนที่เราเคยรู้สึกผิดเราจะไม่ค่อยมั่นใจก็จะเกิดอาการตะกุกตะกักนะอาการแบบถ้ามันเก็บนานๆบางทีก็กลายเป็นแพนิคบางทีอยู่ดีๆมือสั่นบางทีอยู่ดีๆแบบไม่กล้าลงมือทำหรืออะไรก็ตามให้รู้ไว้แหละนั่นน่ะรู้สึกผิดและก็จะชอบเป็นคนหงุดหงิดในใจนะแต่คนรู้สึกผิดมักจะมีลักษณะที่มีความย้อนแย้งคือบางคนก็ใจบุญมากเกินไปนะบางคนก็เป็นผู้ให้มากเกินไปนะบางคนก็เป็นแบบดูแลลูกมากเกินไปนะผู้หญิงบางคนที่เคยทำแท้งหรืออะไรก็ตามพอมีลูกรู้สึกผิดก็จะดูแลลูกแบบประคบประหงมแบบนะคือมันจะเป็นประเภทแบบพฤติกรรมแบบสุดโต่งนะสุดโต่งทำอะไรบางอย่างที่มากเกินไปนะครับและส่วนใหญ่ก็ชอบทำร้ายคนรอบข้างไม่ให้อิสระคนรอบข้างนะอะไรแบบนี้ดูเหมือนเป็นคนใจดีนะบางคนก็ให้เงินนะครับจนตัวผมเคยเจอเคสที่ มีปมรู้สึกผิดกับแม่ที่แม่มาขอเงินที่เขาสะสมในกระปุกออมสินแล้วก็เขาไม่กล้าเขาไม่ยอมให้แล้วก็แม่ก็ว่าเขารุนแรงจนเขารู้สึกผิดพอตอนโตเนี่ยอยู่ดีๆไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วคุยถูกคอแล้วผู้หญิงขอเงินก็ให้กลายเป็นว่ารูดบัตรหมดไปเกือบ3ล้านหรือ2ล้านโดยที่มือก็ไม่ได้จับแล้วเขาก็งงตัวเองว่าเขาทำไปเพราะอะไรนะแล้วก็พอผมไปปลดล็อกตรงนี้ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้ปมเก่าๆมันไม่ถูกกระตุ้นออกมาก็ทำให้เขาผู้หญิงมาขอเงินเขาก็ไม่รู้สึกผิดก็ทำให้กล้าปฏิเสธเพราะฉะนั้นคนที่รู้สึกผิดอีกอันหนึ่งที่เราเห็นคือไม่กล้าปฏิเสธปมรู้สึกผิดเนี่ยเป็นปมตัวดีเลยที่ทำให้เด็กคนหนึ่งโตมาเป็นนิสัยแปลกๆ <laughs> ปมอันแรกอันเศร้าเนี่ยโตมาทำให้เป็นคนที่แบบขี้เกียจไม่มีพลังนะขี้เกียจเรียนนะ ชิลๆอะไรอย่างเนี้ยชอบเกาะติดคนรักอะไรเนี้ยชอบแบบไม่พึ่งพาอาศัยตัวเองอะไรอย่างเนี้ยนะแต่ไอ้ปมรู้สึกผิดเนี่ยจะชอบทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็น perfectionist ทำให้เป็น robot ทำให้แล้วก็ถ้าสังเกตนะไอ้คนที่เป็น เขาเรียกว่าคนรู้สึกผิดมันจะเก็บไว้ในใจที่มันรุนแรงบางคนก็ออกมาเป็นฆาตกรที่กราดยิงหรืออะไรก็ตามพวกนี้มีความรู้สึกผิดในใจเยอะและพอวันหนึ่งวันที่ไอ้ข้างในอ่ะมันไม่ยอมแล้วไม่อยากทำร้ายตัวเองต่อไปก็เลยออกมาทำร้ายคนนะ หลายคนนะครับมีปมรู้สึกผิดในใจนะครับลองดูใครมีบ้าง <laughs> บางทีปมรู้สึกผิดจะชอบทำให้เราป่วยปมรู้สึกผิดจะทำให้เราเป็นคนที่ perfectionist นะครับแล้วก็ชอบควบคุมคนปมเศร้าจะทำให้เราเป็นคนดราม่าจริงๆอ่ะเวลาผมเจอคนอ่ะผมอ่ะจะอ่านเลยว่ามีปมไหน ติดมาบ้างอะไรแบบเนี้ยมันจะดูออกเพราะว่ามันจะดูนิสัยนะสมมติว่าเราเห็นคนคนหนึ่งที่แบบแปลกๆนั้นเหมือน อะไรแปลกๆมันก็จะมีด้านตรงข้ามเสมอใจดีแปลกๆนะบางคนนะเจอมาขอบคุณวันละ20รอบอะไรแบบเนี้ยก็ประมาณนี้